มันบาปมันยังมันอาบน้ำไก่มันอาบน้ำครับ
อยู่
ไก่อาบเป็นหอม
โอ้หดไปเลยหมอเนี่ยหดแต่หัวมันเนี่ยวันเน้นเอาหัวมันนี่เอายากนะหัวมัน
เขาขึ้นคันมาเฮ็ด มาเฮ็ดสองแสน แลดบัตรไปซื้อ บัตรตัวสองแสนมูค่ายสามแสนห้าอีกเจ็ดตูด
เออ
ดีนะดีกว่าเขาที่ปียังว่าเอาหลอกหมอกหลอกใหม่
นี่นี่ปีนี่นี่
เออคือแล้ว
จับหมด
เวิร์ก สับเลย โอ้วันหาเสียงสื่อใหญ่กันกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตะบิด หิวเขา
ปีกนี่คักเลยขาดเลย ใหม่เลยคักเลย
นี่ทำที่นู้นเลย พี่พี่ นี่ขากระต่ายนี่ ก็เราไปทำไม
ยกเลยเที่ยวเดี๋ยวกลับไปที่
ค่าเข้าเนี่ยผมใหม่
มันเจ๊หน่อยก็ว่ามันแต่
บำรุง
บำรุง
เอาไปทางไฟไหม ใส่อา
นุกใส่เหล่ากินแต่เอาเครื่องมา
มันคือไข่อ่ะ
ตัดเอาหัวไข่ใบมันเลย หัวชุ่ม
บอกให้มีดุ ให้มีตัวป้ามีตัวเขา
ก็นี่แหละ
แม่แม่
บอกว่าคุณก็มีเหลือ
เออยกเข้าหน่อย
แต่ละ คุณ เป็นยา
กล้าครับจ้า เขาพากิน นี่มันเป็นข้าว
เนี่ยเขาอ่อน
อ่อนว่ะ
ผมเคยกินอ่อนอ่อนเนาะ
ไอ้พ่อ ยาอยู่ใส่ยา
เนี่ย
ที่ตัดเนี่ย ที่ตัดเนี่ย
รถใกล้เครื่องฮะ
นี่
นี่ พี่น้องนั่นแหละ
ไม่บอกเขาที่นี่
เบิดแหละเดี๋ยวไปแล้ว
ตัวไอ้คน ตัวไอ้คนไทยของมันไป เป็นพี่น้องเลย โฆษณาด้วย
โฆษณาซื้อดอกน้อยกันนะ
เดี๋ยวอีเป็น
ได้นะเขา ใส่ได้บาทหนึ่งสองบาท
เดี๋ยวอีพ้นเพชรฮัลโหล
เบอร์แห้งบางสัตว์
อืมปลามันไหน กุดตัวโอ้เดี๋ยววะ ดอกจริงๆอยู่ดำโอ้ ดอกดึงเลย
สิบบาท
นอนเจาะ
แม่นนอนจับมัน มันเพิ่งแพง
ตรงไปเนี่ย
แพงแล้ว
เออตักที่มันน้ำมันมันยังมีราคาเลยมันเส้น
บาท
มันละสักเช้าสี่หายมันลดมันมีราคาแล้ว
รางวัลใครบ่
แม่น
มันคือเบิ่งพันแลนด์ใหม่ครับ
เห็นไหมนะก็ตัวที่จะน้อยเลยไปหาเรา แต่มันมีปาร์คเงินไว้
คุณควรจะมาจะเอาไข่ เพื่อลงกลุ่มนัดเขาหาโมงครึ่ง
นี่บ่
คันกินแบบ
เฮ็ด
เพิ่นทำทันคลิปแบบตามอันนี้เลยเฮ็ดกินเลยว่าซั่นน่ะเฮ็ดกิน
มันบ่ได้กิน
อ่ะ
บ่ได้กิน
นะอันนี้ความหมาย อันสิแต่งเขาเขาเขาจนแหละ เรียนบ่ทัน
ยากคือนั้น ก็เห็นก็เห็นคืออยู่เฮือนอีวันนี้มื้อนั้นนี่มาไปร่วมมือหัวหน้าเพิ่น ล้างหน้าที่ใหม่มีแต่ ตัดปีงจำแก้วโอ้ เข้าพยาก็ ว่าอย่างเอาเลือดเลี้ยงตัวนี้
แบบแกะไปเลย
บ่เลือดเลี้ยงตัวนี้
ไปแล้วนะ
เลือกนานแล้ว
เอาใช้มีดตัวจับมือกัน
อืม
เออคือไทย เขาเอานะคงจะปาดปาดจวดจวด
เอา ใส่แล้วเนาะ
ไอ้คุกกับตันเอา คุกกับตันมันติดเป้าอะไรตัว ตีนคอยอนามัย เอาเลยน้ำมาใส่เลยเปิดหดน้ำมาใส่น้ำ ถูกน้ำ สะอาดเลยตัวนี้มัน มันสะอาด ไอ้ตอนคอหมูตอนกด เมื่อย
บ่คันเทตัวนี้ตัวนั้น ยากแล้วมันไปช่วยอยู่
ล้างตรงนั้น
สาม
จำไง
ทำไงเขาไปเกือบเพชรบุญ
อืม
ปลาพอที่ไข่กระเจียวกระเจียว
เอาอีกเสร็จแล้ว
เป็นโคโค่
มือมันสบาย
ใส่คกนี่นะ
นี่สามไม่อย่างนั้นเลย
ไม่เอา
สาม
ถ้าเขาเอา
เดี๋ยวนี้ก็ได้
จ่ายไพ่ไปก่อนบุมี
นี่เขา
อยู่ในเฮือนบ้านนะเขาก่อน เอาบอกกระดกนี่
เออกระดกเอาดู
แล้วก็กระดง
กระดกนี่ครับ
กระดง
หยอกหมูตะกี้โอ้บุญรถแนวเห็ดนี่
นี่เอาล้างเอา
นี่
พูด เอาเละเกลือเป็นนัวค่ะแบ่งบางที
นี่ ล้างก่อน ล้างก่อน
เอาลองล่าง ไปทำสมัยนี้เหรอ
เดี๋ยวได้หรอก
จะออกกำลังนะจะออกก่อนเนอะ
โอเคโอเค
มันจะมันจะเอาหมดไพ่ให้มันหมดได้จะมันปีจะเงินซาน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่หมอบ่หมอเนี่ยอันตรายพิษเลย
ล่ม
ว่าเข้า
นี่นี่ดู
เออ
พอนะพวกนี้พวกอนามัยอนามัยไม่เกี่ยวใครหมดเลย ตัดตัดตัด
ดูเลยเรื่องมาแล้ว
ทำ
ตีทำ นี่อนามัยถึง
ทีมทีมทีมอยู่ไผ่หมด
เออ มันทิม
เผาเผาเผามันนะให้คนมันออก
ยากเลย
ก็คือม้าเนาะ ม้าหักปอกปอกเนาะ <laughs> ใจแม่ใจง่วงคือสิบ่หล่อใจแม่คือว่าชอบอยู่
มันเงาหนักงง
ทำไมต้องลุกทำไม
แบบคือเป็น
อาทิตย์ออกก่อน
บ่บ่ซื่นหั่นนะ
โอเตีย
โอ้วันนี้หัวหน้าที่บ้าน
ใช่เลย
ล้านสามนะเรา
เออ ขายเป็นโหล
โลแสนสามบริสิบโล
โลแสนสาม
เนื้อโลแสนสามที่สิบ
อนามัยคน
เรียกให้เสียห้าพันนี่
เออ
ตัวผู้มันตัวผู้มันเจ็ดโลนะหกห้าเจ็ดโลนะตัวผู้
เจ็ดสี่เจ็ดโลเตอร์
ใช่ใช่ ได้เลย
ไม่น่าเออ
ตัวได้ล้านสาม
คือเราเป็นที่รุดบ่ได้รุดเลย นะโอนล้านหนึ่ง โอ้มาโทร
ตัวทางจากไหน
ทางคอย
ได้ท้องกันเนาะ โอ้เพียมันออกเลย
เราว่าให้บัญชีหัวหน้า ว่าสิ สิโอนเงินเราคืน
เราจะเงินส่งคือ
เออ
ส่งขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเอาคืน เขาแบบจักไม่ได้เขาแบบอยู่อยู่กลางแบบทางนี้เขาแบบเอ้ย ทางนั้นก็ไม่ได้เขา
ทางนั้นทางนั้นก็กดดันเจ้าเนาะมัน ทางนี้เจ้าก็บ่กล้าเว้าคนกันเองคนตัวเองบัด
ทางนี้หันเขาบอกแต่เพิ่นก็เออฮู้ฮู้เลยนะ
ใช่ไหมครับ
รู้แล้วนะ
บ่จับตั้งขึ้น
เขาว่าไล่กันคือแบบเฮาอีกจูจี้อยู่
เจ้าอะไรก็คือว่าเจ้าจูจี้
เออนี่เฮาอีกจูจี้ คือเฮาอยากได้
หมอนั่นก็บีบตัวอีกเจ้า
เออคือเฮาอยากได้เงินด้วย
อืม
ไก่กับเฮาเป็นคนผู้ไปเอาเอง
หมอทองหมอทองแล้วสมูความคิดเลย
พระใหญ่ก็ตับตับพระใหญ่
เปิดจนอันนั้นแหละ
พระใหญ่ครับ
ไปจนโอนอีกสามแสนมันจึงมิด
โอ้
ไปที่เยอะ
เขาขายแสนสามแสนสามแต่
โอ้แสนสามบ่จังครับ
แต่รุ่นแล้วขายแต่ส่วนคนกินดูดูคนนี้
อืม
แกงงอกดูดู นี่เรามันใจใส่ยาพอจันไทยไปคือไก่งอกมันว่า
ไปเลย
ว่าว่าไทยคือไก่ง่วงเราบอกหยอก
ตัวอยู่ของการน้องสยะกัน
พูดเลยปีหน้า
บ่คือมีตัวมีตัว
บ่ บ่ฝากใหม่
พระใหญ่
โอ้มีเดินคือเจ้าให้ค่าได้ไก่ง่วงแต่ว่าตะนางต้องอ้อมเบิดได้ ตะนางออกปล่อยโลด
เอาปะเลย
ออกมันก็บ่เห็นดอกไข่มันกวม
อืม
จักเจ้าบ่ได้ดอกไก่ง่วง บ่ได้ลูกได้ยังดอกให้แต่แม่มันน่ะมันไข่เดียวมันก็มาอยู่ดอกแต่มันไข่อยู่ไสบ่จัก มันไข่คนบ่ได้มันฟักแหละมันฟักมันบ่ไหลไก่ง่วงมันฟักมันสิอยู่ห่าง ปลาเลยไก่มัน
มาไม่ถึง
อื้อ โอ้ สุดยอด
จักมาจักจักทอดก็สิ
นั่น
เอาจะใส่
ยังพอ แม่เลย
ใส่โกนใส่เสียง
โอ้เดี๋ยวได้ที่สักมีโต๊ะ
ได้ใส่
มีพระนั่นที่ใหญ่
นี่ก็หมุนโบ
มีเมินบ่เมินข้าวเดียว
นี่เดียวแต่ละขาเว้ย เจ็ดอัน
ทานบ่ลูก
เออ
ทานบ่
ได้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 เขียนได้เป็นบ่ครับ ได้ได้ได้เขียน
ใส่อ่อน
ไล่ ฮะ ไล่ โอ้ไล่เขาขอขอขอเลยมันบอก
บวมก่อนเลยครับต้มเลย
เออ
แซ่เอา มันตัวได้เข้าไปเขียนขาเขียนแข็ง
ใส่อ่อน
ใส่อ่อนอีก โอ้
ใส่กงใส่แกน
เป็นชื่อว่ามันเห็ด
ไล่เอาก็ได้
ป้าก็กินมันกินมันเพิ่นกินเสียกินหมูตัวนั้นต้องมางามอีหยังโอ้ยเป็นแบบ
เป็นเขา
ว่ากันเฮ็ดพวกอันกลัวเดี๋ยวเขาตัว
จะแลหุ่นที่ คุณว่า
นี่แหละเอาไปเป็นชิ้นเป็นชิ้นแม่แล้วเลี้ยงไปให้เพิ่นนะ หยาไปเพิ่นมีแต่ปลาเขาฟันเอา เดี๋ยวปลาเขาอันเอา
เอาทิ้งซ้ำนั่น ได้ไปเปลี่ยน
เพียงเพียง
เดี๋ยวนี้ ไล่เลยบ่
เออ
เฮ็ดอยู่นี้เลยเนาะ
ปั่นเลย
มันเปลือก
ปั่นบ่
พ่น นี่ที่นี่มันเพียเบิดเด้อ
เพียมันคอดเอาก็ได้
เออ
มา ไปเลย
นี่ มันเป็นยังไงเที่ยว
ใส่บ่แม่นตัว เสียกระตางเลย
มันไม่ยังสุด
ใส่แก้
มันใหญ่
ใส่ชุด
มันใหญ่
ได้จะใส่จากเปียกจาก
เพียมันตัวนั้น
มาถามคนจะเจอว่าว่ากินเพีย
เห็นเห็นอยู่ใส่เพียมันสุดเลย
เออนี่นี่เอานี่หูอยู่นี่นี่นี่เพียมัดนี่นี่นี่เพียมัดนี่
เพื่อนให้ไปเอา
เออนี่เพียมัดนี่นี่นี่ชุมนี่
ไปเอาเพียแต่คนชิมเบิดเพียเอาใส่เพียมันว่าเอาชิมไม่ได้ว่า
เบิ่งสิเอาเพียกันไปเจ้าอันนั้นสุดเดี๋ยวไปนั่นเถอะ จะบ่ฮู้เพียอันวะ
ตัวเลยตัวเลยหาหอดเพียมัน
นี่ได้ถือได้
ตัดเอาคอด คอดบ่
ตัดตัดก็คอไป แล้วมันกินคอไป มันตัวนี้มันแม่น
เพียนะเพีย ตัวนี้บ่แม่นเพียนี่นี่ตัวนี้
อ่อนคือกันตัวไหนบ่แม่นเพียเนาะ
เออ จับมาจับมา
ถามไปใส่เพีย ชิมเลยเรียกว่ามันมียังอย่างนี้
ไล่เอาใส่มันบ่
เอาจะใส่บนไหลเดี๋ยวเรือ เขาเขาเขาต้มโอ้
เมื่อจะเพิ่นว่าจะเอาใส่ดิบพันพัน
แมนแมนแมนไล่ไล่ออกก็ได้ออกไล่รถใส่หมอนขันล่างล่างระบบ
ไล่ไล่เพียมันใส่
แมนเจ้าพเดียพเดียพันมาถึงแล้ว
แม่นว่า
เตือนนี่
เพิ่นจะพันอยู่นี่
นี่เป็นแม่นมัดเลย
ขาเนาะ
บัวสินี่นี่ นี่ โอ้
ตัวนี้มันชิมที่เนี่ย
บ่ได้ทิมได้ต้นกระสอบนี่เอ้าเบิดเสียเบิดนี่ตรงนี้
ให้จะไทยจัดการพุ่นเนาะ
นี่คนเอาตอง
บ่บ่ตาม
จัก นี่เอา
เอาพี่หมา
เออมามันยังข้างในออกรถ
เพชรอันนั้น เป็นเนื้ออะไร
โอ้เนี่ยแบะบ่ได้ดอกหมู
หมู
หมูมันขาวกลัวเลย
แดงปุยเนาะ
งานรถ
ไปในนี้เลยบ่
เออมาทีละ
เอาหวดได้มาตองเอาสิ
เออหวดนี่แต่จะหวดนะเออ
เอาว่าจะได้โอน
โอ้ กันเลยเฮ็ดอันนั้นอบบ่เฮ็ดในอบบ่
อบใส่ผลตบเนี่ย
อบ ต้ม แซ่บกันนะ น้ำเปล่าเปีย เปียโผล เอามือ
มันบ่ กินก็ดีบ่กัด
บุกนะ
จะจับ เอาสินสันสันหลัง เอาเป็น เอาคือแล้วคือกินบ่หลาย
โอ้มีมันใหญ่ว่ะ
นี่นี่แหละสินสันหลัง
ปั่นเอาปั่นเอาจากตรงเนาะ
นั่นน่ะจะได้น้อง
นี่เด้แนว
เออมันมีกระตองเลย
นี่นี่นี่ ต้องสมองปัดสมอง
อืม สันหลัง
ชั่วแล้วตีตัวนี้เนาะ
ได้เอา
เดี๋ยว
จะเอาเครื่องนอกข้างในหมดหรือเปล่าเครื่องนอก
เอาข้างในออกไปออก
กระลอกไข่ลังเนาะ
ออกแล้ว
ลังมันเด้อย่างนี้
เออไข่ลังยังเอาเอาเบิดเอา
อัน ฟ้าอันนี้ควรได้สักินทุกคนเลย
แหละตัวนั้นหมอตั้นเลยตัวนั้น
ตามเถอะ
คนยากหมอตั้น ทำไมกาแฟเว้ย คุยกันได้วะเนาะ ไม่ถือว่าคุย
ใส่ ใส่ชุดเพื่อน ว่าเขาน่ะเคยสิบ่มาบ่ได้
เดี๋ยว
อืม
ต้องสองเถอะ
มาตีเพิ่นให้อยู่
อืม
เวลาสิไป
ดิจะทำตัว
ตัวมีซื้อมาทองหน่อยเด้อพ่อ
จะแค่ว่าก็แค่มือกลองเนาะ เอ้ยกดแม่ เออ แม่บอก
เขามายังเจ้าหัวทองแลนกำลังปอนคอเขามา
บอกคือบอก
ตัวเองนั่งวัดตัวอยู่
ต้นไหน ว่านี้
โอ้
เตะบ้าน
โหเราอยากหายที่เราไปเราหิวเขา
ไป
อาหารวางบ่ให้เราจะดีเราจม
เข้ามัน
เออ
มันนี่นี่ จัดการเรื่อง
นั่งจม
มาทำ
ยังเราว่าเขาก็บ่ได้กินยังก็บ่ให้กินดอก เห็นบ่เพิ่นปอนคอเขามาเข้ามายังบ่กินมื้ออะไรแล้ววะ เปล่าเลยเรา แล้วเรากิน
โดยกำลังสื่อลูก
จนสิบเอ็ดโมงจังเอามา
แต่ว่า
เห็นมันไอ้นั่น เอามาสลีมาให้เรา
เออว่า
เราเออเราก็ไปนำบ่
เนาะ
มันเอาไปไปนำ
ไปอดีตกันนะ
มื้อนี้นี่
บ่ บ่เพิ่นสิไปเอ็นเดพากันไปทำการไปเที่ยว
โอ้ นั่นแน่นอนเลย อย่ามัดเอาสนามใส่รถใส่เลยใส่หม้อรถใส่โต
เราทอดกำลังสิย่างเข้าไป เข้ามาอีหยังแต่ว่าบ่มืออะไร แลนออกขึ้นเกือบบ่ทันบ่ทอ
เนาะตรงนี้มันคือบ่ใส่ดอกเลย